จีพีเอาเพื่อนหน่อยจีพีเอาเพื่อนหน่อย เล่นเล่นแค่นี้พอเล่นแค่นี้พอ
เหลือไม่ต้องมาไม่ต้องมาเยอะไม่ต้องมาเยอะ
กูหลังบ้านนะกูหลังบ้านนะ
มาของแค่นี้
โอ้ย panic อะ panic จังเลย มา panic มา panic มางูมางูมา panic อุ้ยคันเท้า panic จังเลย
ใครวินเลยใครวินสุดท้ายใครวินต่อพี่ต่อพี่ต่อพี่สุดท้ายใครวินเลยสุดท้ายใครวินสุดท้ายใครวินไหวปะไหวปะไหวปะสุดท้ายก็ไม่ไหวเว้ยสุดท้ายก็ไม่ไหวเว้ยมีดีแค่นี้แหละพวกมึงอะมีดีแค่นี้แหละสัตว์ ขยะจัดขยะจัดขยะจัดมีดีแค่นี้แหละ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 ไม่ไหวเว้ยไม่ไหวเว้ย
ไปไปออกออกมามามา
มีดีแค่นี้แหละมีดีแค่นี้แหละพวกมึงอะ
เบาแค่นี้หน่อย
โอ้ยคนไหนเสียงดังยกมือขึ้นหน่อยเร็วสุดท้ายใครวินเว้ยสุดท้ายใครวินเว้ยโอ้ยสุดท้ายใครวินเว้ยไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่าอีหนูเอ้ยอีหนูเอ้ยไหวเปล่า อีหนูเอ้ยอีหนูเอ้ยอีหนูเอ้ย
คิวเว้ยคิวเว้ย
หนูแค่นี้อ่ะหนูแค่นี้อ่ะ ไหวไหมไหวไหม ใครวินเว้ยใครวินเว้ยใครวินเว้ยใครวินใครวินใครวินสุดท้ายใครวินเว้ยสุดท้ายใครวินเว้ยไหวไม่ไหวเว้ยตายอยู่ดีเว้ยสุดท้ายก็ตายตีนอ่ะสุดท้ายก็ตายตีนอ่ะสุดท้ายก็ตายตีนอ่ะสุดท้ายก็ตายตีน
ถามเขารู้จักหน้ากากม้าเปล่า
มันมาตัวหนึ่งชกมันมาตัวหนึ่งดิแล้วก็ต่อยมันอ่ะแล้วเราก็บัฟคนอื่น
ตัวต่างประเทศอยู่ตรงนี้หน้าอยู่ตรงนี้หน้า
ลูกพี่เก่งมากลูกพี่เก่งแล้วครับเก่งแล้วครับเก่งแล้วครับเก่งแล้วเก่งแล้วเว้ยเก่งแล้วเว้ย
ไอ้สัตว์
เก่งแล้วเว้ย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  เก่งแล้วเว้ยอีกนิดนะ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 ยังนะยังนะยังอีกนิดนะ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 เก่งแล้วเว้ยเก่งแล้วเว้ยเก่งนิดนะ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 
เอาวันเอาวันเอามันมาการนี้มาเอาวันมาการนี้
โลโลครับหน้าหน้าไฟนายจ้างมาเท่าไหร่อะนะ แก๊งทหารรับจ้างไอ้สัตว์
ตะกอมาวาจามีเว้ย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  คำพูดใครเอ่ยคำพูดใครเอ่ยคำพูดใครเอ่ย คำพูดใครเอ่ยคำพูดใครเอ่ย โอ้ วาจาเริ่มมีไว้ไม่เท่าไหร่เกือบแล้วเด้อเกือบแล้วเด้อเกือบแล้วได้แค่เกือบอะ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 ได้แค่เกือบเด้อได้แค่เกือบเด้อได้แค่เกือบเด้อได้แค่เกือบนะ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  ได้แค่เกือบนะ ได้แค่เกือบนะจ๊ะได้แค่เกือบนะจ๊ะได้แค่เกือบนะจ๊ะ
จะยังนะ
เก่งแล้วเก่งแล้วทุกคนเก่งแล้วเก่งมากทุกคนเก่งมากเก่งมากแต่เกือบแล้วนะแต่เกือบแล้ว
อ๋อคือเราจะยอมแพ้เหรอ
ถูกค่ะถูกค่ะ
ตัวแทน จี พี เอส กับตัวแทนอาริคอนรอรับเหรียญวินรูทกับผม
ฮัลโหลเราชนะแล้ว
ก็มีมีอะไรจะพูดคุยกันไหมครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่แซะกันนะครับ
เสียงแอบครับเสียงแอบ
ถือว่าแพ้นะครับเนี่ย
ต่อไอ้สัตว์ไม่มีตังค์จ้างต่อไม่มีตังค์จ้างต่อเดี๋ยวเราแตกกันดิไม่มีตังค์จ้างต่อดิ
อะไรก็ได้ค่ะ
หกต่อสี่นะครับเพราะว่าอีกฝ่ายยอมแพ้
ได้เลยค่ะ
ได้เลย
มี feedback หน่วยงานไหมครับ
ไม่ครับทำงานดีมากเลย